ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 มีนาคม โดยโค้ชเชฟบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอผียกระดับความสนใจติซาซี่นะ โดยแมนยูได้เพิ่มความสนใจในตัวของอักเซลติซาซี่กองหลังโมนาโกก่อนที่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดเปิดตัวขึ้น ซึ่งทางเดลี่เมลเปิดเผยครั้งแรกเมื่อเดือนมกราคมนะว่าแมนยูนั้นได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับดาวเตะวัย5 ปี ซึ่งดิดิเย่เดชองนะฮะเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสแทนที่วิลเลียนชาริบาที่บาดเจ็บ การพูดคุยยังคงดำเนินต่อไปก่อนที่ตลาดซัมเมอร์นี้จะมาถึง โดยผีแดงถูกกล่าวขานนะว่าเป็นหนึ่งในหลายสโมสรจากพรีเมียร์ลีกที่ติดต่อกับทางดิซาซี่ โดยข้อตกลงของกองหลังโมนาโกนั้นมีจนถึงปี 2025 แต่การรายงานในฝรั่งเศสระบุว่าเขาอาจย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 44 ล้านปอนด์ ซึ่งแมนยูคาดการณ์กันว่าจะเข้าสู่ตลาดเพื่อจะหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และความกังวลเรื่องความฟิตของราฟาเอล วาราน โดยการเจรจาถูกกำหนดให้ดำเนินต่อไป โดยทางดิซาซี่ที่เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพสามารถเล่นแบ็กขวาได้อีกด้วย และเขาก็ลงตัวจริงให้กับทางโมนาโกทุกนัดในลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงซีซั่นนี้ เขาได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในบางครั้ง และฟอร์มของเขาก็กระตุ้นให้มีการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของเขา โดยมีทางเปเช บาเยิร์นมิวนิก และก็สเปอร์ ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะวัยชาติรายนี้กันเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร แมนยูก็ต้องเตรียมตัวนะฮะ เตรียมเงินให้ดี เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ผีจ่อขายทีมราคาสถิติสุดโหดเกิน 5,000 ล้านปอนด์เลยนะ โดยแมนยูนะฮะจะถูกขายทีมด้วยราคาที่เป็นสถิติโลก หากทางตระกูลเกลเซอร์ยอมรับหนึ่งในข้อเสนอที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร โดยเจ้าหน้าที่สโมสรมั่นใจเลยว่าข้อเสนอที่มากกว่า 5,000 ล้านปอนด์จะถูกยื่นเข้ามาก่อนเส้นตายในวันพุธนี้ ซึ่งจะบดบังราคา 4.65 พันล้านดอลลาร์สหรัฐที่มีการจ่ายไปให้กับทางเดนเวอร์บรองโกของทาง NFL เมื่อปีที่แล้ว คาดการณ์กันว่าแมนยูจะได้รับข้อเสนอ 6 ข้อเสนอ ซึ่งจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างการเทคโอเวอร์ทั้งหมด และการลงทุนบางส่วน โดยจำนวนนี้อย่างน้อย 2 ราย คือข้อเสนอจากทางกาตาร์และก็เซอร์จิมแรดคลิฟคาดการณ์กันว่าจะมีมูลค่าเกินกว่า 5,000 ล้านปอนด์ โดยข้อเสนอเบื้องต้นคาดการณ์กันว่าจะใกล้เคียงกับตัวเลขอยู่ที่ 4.5 พันล้านปอนด์ โดยผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการเชื่อกันได้เลยว่าอาจจะมีการเชิญข้อเสนอรับใหม่ก่อนจะมีการเลือกผู้ซื้อ โดยมองว่าเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะตัดสินใจ จากนั้นจะมีการเจรจากันอีกสักระยะหนึ่งนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคณะผู้แทนจากข้อเสนอของชีคจัสซิมบินฮามัดอันชานีได้เยี่ยมชมสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดและก็แคริงตันและก็พูดคุยซักถามโดยการพูดคุยกินเวลานานกว่า 10 ชั่วโมงและก็ได้รับการอธิบายว่าเป็นไปได้ด้วยดีแม้ว่าการมาเยือนของแรดคลิฟและคณะกรรมการของเขาเนี่ยมาจะใช้เวลาประมาณสั้นกว่าประมาณราว3ชั่วโมงแต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าเขาได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ซึ่งดำเนินการโดยนโยบายของทางธนาคารสหรัฐอย่างเรนกรุ๊ปในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องดูว่าแผนใครจะปังมากกว่ากัน กับการอัดฉีดเงินกับการที่ดำเนินผ่านทางแผนต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าใครจะได้ไป เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ นาโปลีตั้งค่าตัวดาวยิงสุดโหดหลังแมนยูเล็งจะสอยไปร่วมทีมนะโดยการรายงานข่าวของทางสื่อชื่อดังในอิตาลีเปิดเผยนะว่าสโมสรนาโปลีจากฝูงในการโชว์เซเรียอาอิตาลีนะฮะทำการตั้งค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าของพวกเขาเนี่ยหลังจากที่ตกเป็นเป้าหมายของทางแมนยูยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยทางเอริกเทนฮากต้องการสไตรเกอร์คนใหม่เพื่อจะในการเสริมทัพในช่วงสัปดาห์หน้าโดยมีดาวเตะอาซูราเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในขณะที่ข่าวกับทางแฮร์รี่เคนดาวยิงสูงสุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีมาเพิ่มเติมอีกด้วย โดยในส่วนของโอซิมเฮมนั้นทางอัลมิติโนนะฮะสื่อของอิตาลีได้ระบุเลยนะว่าต้นสังกัดของนาโปลีพร้อมจะพิจารณาที่จะขายสตาร์รายนี้ออกจากทีมแต่ต้องได้ค่าตัวไม่น้อยกว่า150ล้านยูโรหรือประมาณ132ล้านปอนด์ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ ซึ่งการตั้งค่าตัวเอาไว้มหาศาลเช่นนี้บ่งบอกว่าจ่าฝูงกันโชเซเรียอาไม่มีความตั้งใจที่จะขายดาวเตะอันดับหนึ่งของพวกเขาหลังจบฤดูกาลอย่างแน่นอนในขณะที่ซีซั่นนี้เจ้าตัวนั้นกำลังฟอร์มร้อนแรงโดยการยิงไปมากถึง 25 ประตูในทุกรายการและก็พาทีมลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดของอิตาลีอยู่ในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรจะขึ้นค่าตัวสูงหาหรือโหดขนาดนั้นจริงหรือเนี่ย เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ค่าตัวลดฮวบฮาบเลยนะเลยว่าจะจ่อโละฟาติดาวรุ่งฟอร์มร่วงในครั้งนี้ โดยสื่อเมืองกระทิงเผยมาว่าบาร์เซโลนาพร้อมจะโละอันซูฟาตินะฮะกองหน้าดาวรุ่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเจ้าตัวไม่อาจจะสวมบทบาททายาทของเรเนเวซี่จนส่งผลให้ค่าตัวลดลงอย่างฮวบฮาบซึ่งฟาตีสร้างชื่อได้อย่างน่าฮือฮาหลังแจ้งเกิดในอะคาเดมี่ลามาเซียได้อย่างยอดเยี่ยมกระทั่งก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ก่อนได้รับมอบเสื้อหมายเลข 10 ของสโมสรให้สวมใส่ต่อจากทางเมสซี่ที่ย้ายทีมออกไปเมื่อปี 2021 ครั้งนั้นก็ดีนะฮะหลังประสบปัญหาบาดเจ็บหัวหอกไว้สเปียร์รายนี้ก็ไม่อาจโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจะส่งผลให้สปอร์ตสื่อของสเปนิชเนี่ยเผยเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาว่าทีมจากกาตาลันนั้นพร้อมจะโละเขาออกจากทางคัมนูในช่วงซัมเมอร์นี้แม้เจ้าตัวนั้นจะมีสัญญาจนถึงปี 2027 ก็ตามที สำหรับทางซีซั่นนี้ทางฟาตีลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 38 นัด และแม้ว่ากุนซือชาบีนี่จะยืนยันเมื่อไม่นานมานี้ ว่าต้องการเก็บดาวยิงทีมชาติสเปนเอาไว้กับทีมต่อไป เนื่องจากเขายังอายุน้อย และมีอนาคตที่ยาวไกล แต่สื่อเมืองกระทิงได้เปิดเผยได้ว่าจอร์จเมนเดส เอเจนต์นักเตะเข้าพบกับประธานสโมสร โจนราบอกตาและก็มาชูอาร์เมรนีผู้อำนวยการการกีฬาที่ทางเปอร์โจเมื่อสัปดาห์ก่อนเพื่อจะถกเถียงกันถึงเรื่องการขายฟาตีซึ่งเมนเดสเชื่อว่าน่าจะมีทีมจากพรีเมียร์ลีกสนใจเขาอยู่นะ ขณะเดียวกันจากผลงานที่ตกต่ำของกองหน้าผิวสี ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 1,000 ล้านปอนด์ในช่วงต่อสัญญาปี 2021 ทำให้ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาจำเป็นต้องลดค่าตัวของเขาลงไปอยู่ที่ 70-100 ล้านยูโร กระทั่งล่าสุดเชื่อกันว่าสโมสรดังของลาลิก้าเองก็หวังจะรับทรัพย์ จากการขายเด็กปั้นรายนี้เพียงแค่ 40 ล้านยูโร หรือราว 1,476 ล้านบาทเท่านั้นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ อินเตอร์เตรียมจะโอเวอร์ฮอลทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอินเตอร์มิลานนะฮะกำลังเตรียมพร้อมเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในจำนวนนั้นโรเมโล ลูกากูจะไม่อยู่ในแผนการสร้างทีมในช่วงซีซั่นหน้า โดยทางกาเซโตเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวนะว่าอินเตอร์มิลานไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งความหวังเอาไว้ ภายใต้การคุมทีมของเทรนเนอร์ซิเมโอเน่ อินซากิโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะย้ายเข้าออกเป็นจำนวนมาก ซึ่งอินเตอร์เพิ่งจะพบกับความพ่ายแพ้ในเกมที่ 9 จากทั้งหมด 27 เกมในเซเรียอาในฤดูกาล 2022 โดยทีมตัวจริงในเกมดาร์บี้ดิเจียรี่ที่แพ้คาบ้านต่อทางจูเวนตุสไป 0-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นักเตะ 8 จากทั้งหมด 11 ราย มีอายุเกิน 30 ปีแล้ว และจำนวน 6 คนนั้นกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นมีโอกาสสูงที่จะเกิดการเปลี่ยนโฉมหน้าทีมใหม่ในช่วงซีซั่นนี้ที่จะถึงนี้ โดยประเด็นที่ถูกจับตามองก็คือทางลูกากู ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอินเตอร์มิลานพยายามจะขอยืมตัวจากทางเชลซี อีกต่อไปนั้นการหนึ่ง แต่ตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะส่งตัวศูนย์หน้าเบลเยียมรายนี้กับต้นสังกัดเชลซี เพราะไอ้ตู้เย็นนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ในรายของเดนเซล ดุมฟี่ มาเซลโร โบสวิช ฮัวกิน กอเรีย เป็นที่สนใจของสโมสรอื่น โดยเฉพาะแมนยูจึงน่าจะสร้างรายรับเข้าสู่สโมสรจำนวนไม่น้อยในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ในบรรดานักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับทางอินเตอร์ หลังจากฤดูกาลนี้มีเพียงแค่ทางเอดินเชโกกับทางสเตฟานบาเดอร์ฟรายสองคนที่สโมสรกำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่ และพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยสูง เพื่อจะผูกมัดอยู่กับสโมสรกันต่อไปในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าแมนยูจะร่วมวงนะฮะสังคายนาอินเตอร์มิลานในครั้งนี้ด้วยไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ